สวัสดีคนคลิปนี้นะคะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นกล่องของขวัญนะคะ ที่มีลูกตาแบบนี้ด้วยนะ โดยชิ้นนี้นะคะแจกทั้งหมดเนี่ย 50,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ ส่วนลิงก์ item นะคะ ตอนนี้เรายังหาไม่เจอนะคะ แต่ว่าตัว map เนี่ยมีมาให้รับฟรีกันแล้วนะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีกันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีชื่อ Unboxing Simulator นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เนี่ยก็จะมาเห็นนะคะ เจ้ากล่องอันนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนจำนวนของนะคะเขาก็จะมีขึ้นอยู่นะว่าณตอนนี้เนี่ยเหลือของให้รับฟรีนะคะ ทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะ ตอนนี้ก็ยังเหลือเต็มๆอยู่เลยนะคะ โดย quest ในการรับของฟรีเนี่ยทุกคนสามารถกดได้ทางด้านขวามือนะ ทีนี้ทางด้านซ้ายนะคะเขาก็จะมีบอกอยู่ค่ะว่าการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะ ที่เป็น gift box เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ โดยจะมี quest หลักๆอยู่ที่ 2 อย่างนั่นเองค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นการทำ quest รายวันค่ะ ให้สำเร็จทั้งหมด 50 quest นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีเขียนคำว่า daily อยู่นะ ซึ่งในนี้นะคะเขาจะมี quest เนี่ยรายวันนะคะ ทั้งหมดวันละ 15 quest นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็น quest รายวันหมดเลยนะ จะมีทั้งหมด 15 รายการต่อ 1 วันนะคะ ซึ่งตรง quest รายวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยทำติดต่อกันนะ ขั้นต่ำนะคะในการที่รับของฟรีเนี่ยก็จะเป็น 4 วันนั่นเองค่ะ 15คูณ4นะคะก็จะเป็น 60 ค่ะ ซึ่งเขานะคะต้องการ 50 quest รายวันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับ quest ที่ 2 อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะคะ unlock นะคะปลดล็อกทั้งหมด 12 area นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะทุกคนจะอยู่ที่ area ที่ 1 นั่นเองนะ ต่อมานะคะการปลดล็อกเนี่ยก็คือเก็บสะสมเงินนะคะให้ครบค่ะแล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยนะคะ อย่างนั้นตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ก็จะต้องใช้เงินเนี่ยทั้งหมด 1,000 เหรียญนั่นเองนะ ส่วนด่านถัดๆไปเนี่ยก็จะมีนะคะเห็นลางๆก็จะเป็น 12,000นะคะแล้วก็ 59,000นั่นเองค่ะ ในการเก็บเงินนะคะทุกคนสามารถทำได้โดยการมาฟาร์มพวกกล่องอะไรแบบนี้นะคะ นี่พอเราเปิดออกมานะมันก็จะมีพวกเหรียญทองอะไรแบบนี้นะคะก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะคะก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะก็เป็นประมาณนี้นะทำ quest รายวันให้ครบทั้งหมด 50 quest ค่ะ แล้วก็ปลดล็อก area นะคะให้ครบทั้งหมด 12 area นะ เพียงเท่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทำได้นะคะเราเป็น 50,000 คนแรกทำสำเร็จเนี่ยก็สามารถรับของฟรีชิ้นนี้ไปเลยได้ทันทีนะคะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะยังไงไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ